รักษาช้างท้องอืด ปวดท้องรุนแรง จนแทบยืนไม่ไหวแบบนี้ค่ะ หมอได้รับแจ้งว่ามีช้างชราอายุประมาณ 60 ปี ซึมไม่กินอาหาร ยืนบิดตัวตลอดเวลา เหมือนปวดท้องมาก เมื่อหมอมาถึงก็ได้พบกับพังบุญมี หรือคุณยายบุญมีอายุ 60 ปีค่ะ
มันไม่กินอาหารเลยมันยืน
ปวดท้องครับ
ซึมซึมเหยียด
บิดตัว
เหยียดขาอยู่
คุณยายเดินไม่ค่อยไหว ยืนเหยียดขามาด้านหลังแบบนี้ และช่องท้องก็ยังกางขยายใหญ่ หมอรีบเตรียมยาและอุปกรณ์ เพื่อที่จะเปิดเส้นให้ยาคุณยายค่ะ จากการสอบถามพี่ควาน พบว่าก่อนที่จะมีอาการป่วย คุณยายได้กินอ้อยไปประมาณ 3 เข่งค่ะ บวกกับช่วงนี้ไม่ค่อยกินน้ำเลย ก็เลยสันนิษฐานได้ว่าชานอ้อยที่กินเข้าไปอาจจะแห้ง และเกิดการอุดตันนั่นเองค่ะทำให้คุณยายมีภาวะท้องอืดและถ่ายไม่ออกอย่างที่เห็น แน่นอนว่ายาที่หมอจะให้อันดับแรกก็คือยาลดปวดค่ะ เพราะตอนนี้คุณยายปวดท้องไม่ไหวแล้ว
ช่วยหนูด้วย
แต่เนื่องด้วยอายุที่เยอะทำให้เส้นเลือดบริเวณใบหูหายากกว่าช้างปกติค่ะ หมอพยายามหาอยู่นานเลย กว่าจะเปิดได้ครบ2เส้น ต้องปีนคอกเปิดเส้นกันแบบนี้เลยนะคะ
ตาฝั่งนี้มองไม่เห็น
ได้ไหม
ระหว่างที่ให้ยานั้นนะคะ คุณยายดูเหมือนจะมีอาการปวดท้องรุนแรงขึ้นค่ะ เหยียดตัวดิ้นไปดิ้นมา เอางวงเกาะเสาเหมือนจะยืนไม่ไหวหมอต้องคอยดูอาการและเติมยาให้ตลอดเวลาค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าช่องท้องกลางขยายใหญ่มาก เพราะว่าคุณยายไม่ขับถ่ายเลยค่ะ เมื่อกดท้องดูนะคะ ท้องก็แข็งแน่นแบบนี้เลย หมอเฝ้าดูอาการและให้น้ำเกลือไปจนถึงเย็นนะคะ อาการปวดท้องก็ลดลงค่ะ คุณยายเริ่มหยิบอาหารขึ้นมากินแล้ว หลังจากที่ไม่กินอาหารเลยทั้งวัน และขั้นตอนต่อไปนะคะ คือหมอจะช่วยล้วงส่วนอุจจาระออกมาค่ะ งานนี้คิดว่ามีเปียกแน่นอน ก็เลยต้องใส่เสื้อฝนกันไว้ก่อนค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเฝ้าน้ำเกลือต่อ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปลุ้นกันเลยค่ะ ว่าเราจะเจออะไรบ้าง และเราก็สามารถดึงอุจจาระก้อนแรกออกมาได้ค่ะ ก้อนไม่ได้ใหญ่มากแต่ลำไส้แห้งมาก
กินน้ำเป็นอาทิตย์แล้ว
ไส้แห้งกัน
แห้งมาก
เพราะคุณยายมีภาวะขาดน้ำหมอก็เลยต้องเติมน้ำให้กับลำไส้เพื่อให้เกิดความชุ่มชื่นจะได้ดึงอุจจาระออกมาง่ายขึ้นค่ะขนาดเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ยังดึงอุจจาระออกมายากมากค่ะจนหมอต้องบอกให้คุณยายช่วยเบ่งแบบนี้
เบงเบงเบง ลงหน้าลูกไปมา กำลังมากำลังมา
ตอนนี้เราก็สามารถดึงอุจจาระออกมาได้จำนวนหนึ่งนะคะคงพอทำให้คุณยายสบายท้องได้บ้างแต่เมื่อกี้ทุกคนสังเกตเห็นไหมคะคุณยายเบ่งน้ำสวนออกมาค่ะก็เลยทำให้หมอเปียกไปทั้งตัวแบบนี้ เปียกถึงชั้นในเลยอะ
ไหนเก่งมากค่ะ
เปียก เปียกทั้งตัว
เนื่องจากหมอต้องเฝ้าน้ำเกลือคุณยายไปอีกนานก็เลยต้องขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อสักหน่อยค่ะแล้วก็มาเป็นเสื้อตัวนี้นะคะเสื้อนี้เป็นเสื้อที่หมอทำขึ้นเองผลิตออกมาจำหน่ายให้กับทุกคนเพื่อนำเงินมารักษาช้างตัวนี้เป็นลาย A ลายช้างไทยนะคะสนใจก็ทักข้อความเพจหมอโบได้เลยค่ะถึงจะไม่ได้ใส่ชุดหมอแต่ก็ยังทำหน้าที่หมออยู่นะคะที่หมอหักอยู่นั้นก็คือยาลดปวดค่ะหมอจะเติมยาลดปวดให้คุณยายเรื่อยๆเพื่อให้คุณยายสบายตัวที่สุดเมื่อเห็นคุณยายอาการดีขึ้นแล้วหมอก็ถอดน้ำเกลือให้กับคุณยายค่ะแล้วก็ฉีดยากระตุ้นลำไส้อ่อนๆไว้ให้ด้วย อาการของคุณยายยังน่าเป็นห่วงคืนนี้ก็เลยต้องเฝ้ากันตลอดคืน เช้าวันต่อมาคุณยายดูร่าเริงขึ้นนะคะหมอเตรียมอุปกรณ์สำหรับเปิดเส้นให้ยาแล้วก็น้ำเกลือเหมือนเดิมค่ะวันนี้ก็ยังปีนคอกเปิดเส้นเหมือนเดิมนะคะและที่น่าดีใจก็คือคุณยายเริ่มกินอาหารได้บ้างแล้วค่ะแต่ไม่ยอมกินน้ำเลย ด้วยเหตุนี้หมอก็เลยต้องเปิดน้ำเกลือมากถึง3เส้นเพื่อเร่งเติมน้ำให้กับร่างกายไม่อย่างนั้นเนี่ยอุจจาระที่เหลือออกมายากแน่นอนค่ะเพราะว่าลำไส้เขาแห้งมากหลังจากนั้นนะคะเราก็ช่วยกันดึงอุจจาระออกมาอีกรอบค่ะรอบนี้ดึงออกมาได้เยอะเลยคุณยายช้างก็ช่วยเบ่งดีกว่าเมื่อวานเยอะค่ะคุณยายช้างสบายท้องกินอาหารเก่งขึ้นมากเมื่อหมอมั่นใจว่าเติมน้ำเกลือได้เพียงพอแล้วหมอก็จะให้ยากระตุ้นลำไส้แบบแรงค่ะเพราะคิดว่ามีอุจจาระอีกจำนวนมากที่หมักหมมอยู่ในท้องเราต้องนำอุจจาระพวกนั้นออกมาให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้เน่าและเกิดการติดเชื้อลุกลามหลังจากให้ยาคุณยายก็จะมีอาการปวดเบ่งมากค่ะมีอาการอ้าปากปากซีดยานี้จะมีผลทำให้น้ำตาไหลน้ำออกจากงวงเพิ่มมากขึ้นหมอจะต้องคอยเติมยาลดปวดให้อย่างต่อเนื่องค่ะ และแล้วอุจจาระที่ค้างอยู่ก็ถูกขับออกมาจำนวนมากค่ะ กลิ่นนี้คือแบบเหม็นเปรี้ยวสุดๆ ถ้าเกิดทิ้งไว้นานมีโอกาสติดเชื้อในลำไส้สูงมาก แล้วก็จะมีอุจจาระก้อนหนึ่งนะคะ ที่ใหญ่กว่าปกติด้วยค่ะ
ต้นกล้วยหรือว่า อ๋อก้อนยาวๆนะ น่าจะกล้วยแบบอยู่
กล้วยมันมีเป็นยาวๆขาว
อุจจาระพวกนี้เป็นสาเหตุทำให้คุณยายปวดท้องนั่นเอง ยากระตุ้นลำไส้จะออกฤทธิ์อยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างนั้นหมอก็คอยเติมน้ำเกลือให้เรื่อยๆเลย เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ นี่ก็คืออุจจาระที่ขับออกมาได้หลังให้ยากระตุ้นลำไส้ค่ะ เมื่อยาหมดฤทธิ์ลงนะคะ คุณยายก็สบายท้องเลยค่ะทีนี้ กินอาหารใหญ่เลยค่ะ ก็อึมันหมดท้องแล้วนี่นาต้องเติมเข้าไปใหม่ นี่ดูค่ะ กินเผื่อแผ่มาถึงหมอด้วย
อันนี้ช้างให้เอามากิน
โทษทีนะยาย หมอไม่กินหญ้าค่ะ มาถึงช่วงเที่ยงเราก็ทานข้าวกับคุณยายไปเลยนะคะ เห็นยายกินได้อะหมอก็กินข้าวอร่อย ตอนนี้นะคะ หมอก็เติมน้ำเกลือไปประมาณ 70 ลิตรแล้วค่ะ ฉี่ของคุณยายเนี่ยก็เริ่มใสแล้ว แสดงให้เห็นว่าน้ำในร่างกายเพียงพอแล้วค่ะ หมอเฝ้าเติมน้ำเกลือไปเรื่อยๆนะคะ จนขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 แล้ว หมดน้ำเกลือไปเกือบ 80 ลิตรค่ะมาถึงตอนนี้คุณยายก็กินอาหารได้ อึที่อุดตันอยู่ก็ออกมาหมดแล้ว หมอมั่นใจว่าตอนนี้คุณยายปลอดภัยแล้วค่ะ ก็เลยปล่อยคุณยายไปพักผ่อน เวลาจะถอดน้ำเกลือหมอก็ปีนคอกเหมือนเดิมนะคะ ถนัดอยู่แล้วเรื่องปีนป่ายเนี่ย หลังจากนั้นก็เก็บข้าวของกลับบ้านกันค่ะ ซึ่งก่อนกลับนะคะ หมอก็ได้แจกเสื้อให้กับพี่ควานด้วย อันนี้เป็นเสื้อที่ลูกเพจใจดีบางท่าน ซื้อแล้วก็ไม่สะดวกรับเสื้อ ส่งต่อให้กับพี่ควานค่ะ วันนี้หมอก็เลยนำเสื้อมาแจก พี่ควานน่ะดีใจกันใหญ่เลย ใครที่อยากอุดหนุนสินค้าที่ทางเราจำหน่าย แต่ก็ไม่สะดวกรับ และอยากส่งต่อให้กับพี่ควาน ก็ทักข้อความเพจหรือ LINE แอดที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ พร้อมแจ้งว่าส่งต่อให้ควานช้าง หมอก็จะนำไปแจกให้แบบนี้ค่ะ จบไปอีกหนึ่งเคส หมอดีใจที่ได้ช่วยเหลือคุณยายบุญมี ให้รอดพ้นจากอาการเจ็บป่วย ขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เราได้รักษาช้างฟรีต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย